เอ่อคุณลูกค้าครับเดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นนะครับ
โอ๊ย อยู่นี่นี่เองฉันสองคนเนี่ยตามหากันแทบแย่ไหนบอกว่าเลิกงานจะพาไปกินข้าวไง
เออ โทษทีอ่ะพอดีทำธุระนานไปหน่อยลืมไปเลยอ่ะ
ธุระอะไรเหรออ้ำ
เออก็ ธุระทั่วไปอ่ะ
นางแป๊กฉันว่าเราอะไปหาของมาขายของออนไลน์เหมือนที่อ้ำมันขายดีไหมฉันว่าเรานี่ขายดีเลยนะ
ไม่อ่ะจะไปดิ้นรนให้มันเหนื่อยทำไมเดี๋ยวโบนัสก็ออกแล้ว
เอ้าแล้วถ้าโบนัสมันไม่ออกอะเราจะทำยังไงฮะนางแป๊ก
ไม่มีทางบริษัทเราได้กำไรทุกปียังไงโบนัสก็ต้องออก
โอ๊ยนี่แป๊ก นี่อ้ำมันหายไปไหนของมันเนี่ยแกเห็นมั้ยไหมเนี่ย
ฉันจะไปเห็นได้ยังไงก็อยู่ด้วยกันเนี่ยถามอะไรไม่คิดอีกแล้วสมอง
โอ๊ยมาด่าฉันทำไมเนี่ย
เราไปหาทางนู้น
โอ้ไป
ไปไหนของมันเนี่ยแล้วบอกว่าจะพาไปกินข้าวเนี่ย
หายไปไหน
ร้อนก็ร้อนต้องมาตามหาอยู่อีก
โอเคครับคุณลูกค้าคอกลมสีขาวนะครับกด ซี เอฟ หนึ่ง เลยครับผม อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณคุณสุพิชาครับจัดไปเลยสองตัวโอ้โห
นั่นไงอ้าว
ขอบคุณมากเลยครับ เอ่อคุณลูกค้าครับเดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นนะครับ
โอ๊ย อยู่นี่นี่เองฉันสองคนเนี่ยตามหากันแทบแย่ไหนบอกว่าเลิกงานจะพาไปกินข้าวไง
เออ โทษทีอ่ะพอดีทำธุระนานไปหน่อยลืมไปเลยอ่ะ
ธุระอะไรเหรออ้ำ
เออก็ ธุระทั่วไปอ่ะ
โอ๊ยนี่แกเลิกปิดพวกฉันได้แล้วนะพวกฉันรู้หมดแล้วว่าแกทำอะไรอ่ะ
พวกแกพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ก็พูดเรื่องธุรกิจขายของออนไลน์ของแกไงฉันน่ะรู้หมดแล้วแกไม่ต้องมาปิดบังแล้วอ้ำ
เฮ้ย พวกแกรู้เหรอแล้ว พวกแกรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ฉันเป็นลูกค้าในกลุ่มขายเสื้อผ้าแล้วฉันเลื่อนไปเลื่อนมาก็เห็นแกไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอยู่อะ แหมแต่เวลาแกไลฟ์สดขายของเนี่ยแกพูดเก่งจังเลยนะไม่เห็นเหมือนตัวจริงเลย
ก็ มันจำเป็นน่ะ ช่วงเนี้ยขายของออนไลน์กำลังมานะฉันก็เลยลองทำดูอ่ะนี่สองอาทิตย์ที่ผ่านมา กำไรดีมากเลยนะ
โหถ้าแกขายดีขนาดเนี้ยงั้นแกแบ่งเวลาไปช้อปปิ้งไปกินข้าวแล้วก็ไปดูหนังกับพวกฉันดีไหมแกเรียกพวกฉันเลย
ใช่เพราะแกมีเงินเยอะ
เอ อ คือ ฉันก็อยากไปอะนะแต่ว่าฉันต้องกลับไปไลฟ์เสื้อผ้าต่อดิ ยังมีเสื้อผ้าในสต็อกอีกเพียบเลยอ่ะ
โอ้ยหยุดบ้างเถอะอ้ามเดี๋ยวโบนัสก็ออกแล้วอ่ะแกจะทำงานหักโหมไปทำไมอ่ะแกรู้ไหมคนที่ทำงานหักโหมเยอะๆแบบแกเนี่ยฉันเจอมานักต่อนักแล้วสุดท้ายเอาเงินที่ได้อ่ะไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งนั้นแหละ
ฉันรู้ แต่ คือจะพูดยังไงดีอ่ะ เมื่อเดือนก่อนอ่ะ ฉันก็มานั่งคิดทบทวนตัวเอง ตอนที่มานั่งดูรายจ่าย แล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้ คิดไปคิดมา ก็ได้แต่คิดว่า ถ้าเรายังทำอย่างนี้ต่อไปอ่ะ ประหยัดให้ตายอ่ะ ก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้หรอก ทางออกที่ดีที่สุดก็คือ ต้องหาอะไรทำเพิ่มเพื่อให้ได้เงินเพิ่ม จนมาจบที่งานออนไลน์นี่แหละ
โอ๊ยทุกคนก็มีหนี้เหมือนกันหมดปะแต่ทำไมต้องมาเอาเป็นข้ออ้างเพื่อจะต้องทำงานเพิ่มเป็นสองเท่าด้วยอะฮะ
พวกแกก็รู้นี่ ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเราไม่ค่อยดี จะแค่ทำงานออฟฟิศ แล้วหวังรอโบนัสปลายปีอ่ะมันไม่พอกินหรอกนะ
พวกฉันก็รู้ แล้วยังไงอ่ะ สุดท้ายมันก็คือความหวังเดียวของพวกเราไม่ใช่เหรอโบนัสอ่ะ
ก็เพราะอย่างนี้ไง ฉันถึงไม่อยากหวังที่จะรอโบนัสอย่างเดียว ฉันไม่พูดกับพวกแกละ ฉันจะกลับไปไลฟ์สดต่อ แต่เลยเวลา
เอ้า ฉันว่าวันนี้ก็คงต้องกินข้าวกันสองคนอีกแล้วอ่ะ แกกับฉันนี่แหละ
แกเลี้ยงฉันเลยทั้งนั้นอ่ะ
แกนั่นแหละเลี้ยงจะเอาที่ไหนไปเลี้ยงล่ะ บ้าบอโบนัสก็ไม่ออกเลย
หาอีกแล้ว
เออ
ตอนที่แล้วก็ยังไม่ให้ฉันเลย เออเออนี่นางแป๊กฉันว่าเราอะไปหาของมาขายของออนไลน์เหมือนที่อามันขายดีไหมฉันว่าเรานี่ขายดีเลยนะ
ไม่อ่ะ จะไปดิ้นรนให้มันเหนื่อยทำไม เดี๋ยวโบนัสก็ออกแล้ว
เอ้าแล้วถ้าโบนัสมันไม่ออกอะเราจะทำยังไงฮะนางแป๊ก
ไม่มีทาง บริษัทเราได้กำไรทุกปียังไงโบนัสก็ต้องออก
ฉันก็แค่กลัวนี่ถ้าโบนัสมันไม่ออกนะ เราเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าหนี้ค่าบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยฮะก็กลัวนางแป๊ก
โอ๊ย แกจะกลัวอะไรนักหนา ฉันดิ ทั้งบัตรเครดิตค่าบ้านค่ารถฉันยังไม่กลัวเลย แกจะกลัวอะไรนักหนาบ่นอยู่ได้น่ารำคาญ
นี่แกชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนนะแล้วถ้าโบนัสเนี่ยมันไม่ออกขึ้นมาเนี่ยนี่แหละแย่ของจริง
เดี๋ยวก็ตบปากฉีกเลย พูดเป็นลางอยู่ได้น่ารำคาญ แล้วที่กินข้าวเมื่อกี้นะ คนละครึ่งนะ หารครึ่งเข้าใจไหม โอนมาด้วยล่ะ อย่าลืม อย่าเบี้ยวด้วยล่ะ ไป ไปซื้อของต่อ เฮ้ยบ่นอยู่ได้รำคาญ
โอ๊ย นี่มันเป็นเพื่อนกูปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยนี่นั่นเลย
มีครบทุกสีครับคุณลูกค้า จัดไปเลยสามสิบชุดนะ โอ้โห เดือนนี้ดีเว้ย ขายได้กำไรเพียบเลยแม่ ดีจริงๆเลย
อืม
<laughs> โอ้ยมีมาอีกเจ้าละ สวัสดีครับคุณลูกค้า
อ้ำ เราไปปรึกษาอ้ำกันดีไหม
อ่าทักทิ้งไว้ได้เลยนะครับ
อ้ำ
เอ้าว่าไงพวกแก
ฉันได้ข่าวว่าโบนัสมันไม่ออกอ่ะ แกช่วยยืนยันทีซิว่ามันไม่ออกจริงเหรอฮะอ้ำ
จริง บริษัทเขาบอกว่า ปีนี้เขาขาดทุนน่ะโบนัสก็เลยเลื่อนออกไปก่อน
เฮ้ยแล้วทำยังไงอ่ะฉันต้องแย่แน่เลยอ่ะมันมีค่าบัตรเครดิตที่ฉันรอเงินโบนัสออกแล้วไหนจะค่าผ่อนรถผ่อนบ้านอ่ะฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายอ่ะโอ้ยต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะ
นี่ฉันเคยบอกพวกแกสองคนแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปหวังเอาอะไรกับอีกเงินโบนัสอ่ะ มันเป็นเงินที่ไม่แน่ไม่นอน แล้วพวกแกก็เอาเงินไปกินเที่ยวจนหมดแบบเนี้ยเป็นไงล่ะ
โอ้ยแล้วพวกฉันสองคนจะต้องทำยังไงอะแกบอกฉันทีสิว่าฉันสองคนควรทำยังไงอะฉันไม่รู้ว่าโบนัสมันจะไม่ออกแบบเนี้ย
อ้ำไหนๆแกก็ขายออนไลน์ได้เงินเยอะอ่ะ แกก็ช่วยพวกฉันหน่อยสินะ
นี่พวกแก กว่าฉันจะขายออนไลน์ได้เยอะขนาดนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ฉันก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะ แต่ฉันก็ต้องทำฉันก็ต้องสู้ จนทุกวันนี้ฉันมีลูกค้าออเดอร์แทบทุกวัน ฉันเคยบอกพวกเธอแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปหวังพึ่งกับเงินโบนัสอย่างเดียวอ่ะ เป็นยังไงอ่ะทีเนี้ย พอเงินโบนัสไม่ออก เครียดเลยดิ อืม อืม เดี๋ยวฉันช่วยพวกแกสองคนก็ได้
จริงเหรออ้ำ
จริงเหรอแกจะช่วยพวกเราจริงๆเหรอ
อืม แต่ว่า ฉันช่วยพวกแกสองคนได้แค่คนละสองหมื่นนะ แล้วก็ ย้ำว่าต้องคืนนะ แล้วส่วนที่เหลือ ที่พวกแกเป็นหนี้อ่ะพวกแกก็จัดการตัวเองเอาแล้วกัน
ขอบใจอ้ำมากนะ
ขอบใจมากๆเลยนะแก
คราวหน้าพวกแกสองคนอ่ะก็ต้องรอบคอบในการใช้เงินให้มากกว่านี้นะ อะไรที่มันไม่แน่ไม่นอนอ่ะก็อย่าไปหวังมันเลย สู้การออมประหยัด มัธยัสถ์ รู้จักกินรู้จักใช้ไม่ได้หรอกนะ
รู้แล้ว
รู้น่า
ยังไงก็ขอบคุณนะ
ขอบใจจริงๆนะ ดุเป็นพ่อเลย
นี่ พวกแกสองคนรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ฉันน่ะเป็นลูกค้าค่ะ
เข้าตรงนี้ก็ฉัน พวกแกรู้ได้ไงนะ
เออ
เอ้พวกแกรู้เหรอ
ได้ยินเสียง
รอกัน
รู้ได้ไงนะ
เออ
พวกแกรู้เหรอรู้ได้ไงอ่ะกล้องเขาย่ำ
เออ เออ
and action
ฉันว่าวันนี้ ก็คงต้องกินค่ะอืม
เฮ้ยเอางี้มองไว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 ้กล้องกล้องปิด
เดี๋ยว
เดินออกนี่นะเดินออกนี่ and action
นี่นี่ยัง
เฮ้ยเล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 ยเงาเห็นไหมแสงอ่ะ แดดแดดแดดถอยไปอีก ถอยไปอีกต้องหยุดประมาณนี้เออไปไหม
ขึ้นมาดิแย่ของจริง
จะตบปากฉีกเลยพูดเป็นลางอยู่นั่นแหละ โอ๊ย แล้วค่าข้าวเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ เดี๋ยว
ถูกแล้วค่าข้าวที่กินกันเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ เมื่อกี้หนูบอกพวกขี้
อ๋อ
โอเค
อ่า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 แล้วไอ้บัสบัส
เดี๋ยว
ฮะ
เล่นใหญ่เล่นไปโอ้ยก็ชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอนอะไรเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวหนูย้อนให้ก็ได้
เดี๋ยวตบปากฉีกเลย
เออเออ
บัสย้อนกล้อง speed and action
แล้วถ้าโบนัสเนี่ยมันไม่ออกเนี่ยนะ
อย่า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 สวนอย่าสวน
เราเนี่ยแย่ของจริง
action ปุ๊บหนึ่งสองสามเล่น and action.